และท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกจากสงครามในยูเครนวันนี้มาร์ก รุตเต้ก็เตรียมขึ้นมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่นาโต้คนใหม่แล้วนะครับหลังจากเยนส์ สโตลเตนเบิร์กรับหน้าที่เลขาธิการใหญ่มานานถึง 10 ปีและมีกำหนดจะก้าวลงจากตำแหน่งในวันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้นี่เป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลังจับตามองอย่างมากโดยเฉพาะรัสเซียนะครับการนั่งเก้าอี้ผู้นำสูงสุดของกลุ่มพันธมิตรด้านความมั่นคงและการทหารเกิดขึ้นหลังจากสมาชิก 32 ชาติของนาโตได้ลงคะแนนเสียงอย่างเป็นเอกฉันท์ครับคุณผู้ชมสำหรับมาร์ก รุตเต้กำลังจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีจุดยืนสนับสนุนยูเครนในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างแข็งขันตลอด 2 ปีกว่าๆของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนด้วยการเปลี่ยนแปลงผู้นำขององค์การนาโต้ก็เกิดขึ้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเนื่องจากสมาชิกนาโต้ในยุโรปกำลังเร่งเสริมความมั่นคงอย่างหนักด้วยเนื่องจากหลายประเทศก็กังวลว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจจะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจนส่งแรงกระเพื่อมต่อกลไกความมั่นคงของพันธมิตรแห่งนี้ในอนาคตได้ด้วยนะครับถามว่ารัสเซียรู้สึกอย่างไรวันนี้ดมิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียออกมาตั้งข้อสังเกตว่าการเปลี่ยนตัวเลขาธิการใหญ่ในครั้งนี้ไม่ได้สะเทือนต่อจุดยืนของนาโต้มากนักครับ
Вряд ли этот выбор способен что-либо поменять в генеральной линии НАТО, Североатлантического альянса, который в настоящий момент и по отдельности, мы имеем в виду стран-членов под непосредственным руководством Соединенных Штатов Америки, и вместе, как Североатлантический альянс, работают с целью стратегического подавления Российской Федерации. В настоящий момент это вражеский для нас альянс.
ด้านรายงานพิเศษของสำนักข่าวรอยเตอร์สวันนี้ระบุว่าที่ปรึกษาคนสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์ได้เสนอแผนปูทางไปสู่การยุติสงครามในยูเครนถ้าทรัมป์คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งนะครับโดยแผนการนี้ได้ยื่นเงื่อนไขให้ยูเครนยอมเข้าสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพไม่เช่นนั้นสหรัฐก็จะไม่ยอมจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ยูเครนอีกต่อไปขณะเดียวกันก็เตือนไปที่รัสเซียให้ยอมเข้าสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพด้วยเช่นกันไม่เช่นนั้นสหรัฐก็จะยกระดับการสนับสนุนยูเครนในสงครามครั้งนี้ให้มากขึ้น โดยแผนการนี้เสนอโดยอดีตประธานคณะเสนาธิการกองทัพสหรัฐในสภาความมั่นคงแห่งชาติภายใต้รัฐบาลของทรัมป์เมื่อปี 2017 ถึงปี 2021 ครับและท่ามกลางการตั้งคำถามถึงจุดยืนของทรัมป์เกี่ยวกับสงครามในยูเครนวันนี้ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ก็เดินทางลงพื้นที่แนวหน้าการสู้รบในแคว้นโดเนสนะครับผู้นำยูเครนได้แนะนำผู้บัญชาการกองกำลังร่วมคนใหม่ต่อกำลังพลที่ประจำการอยู่ในบริเวณพื้นที่แนวหน้าทางตะวันออกของประเทศครับ โดยหลังจากที่ผู้บัญชาการกองกำลังร่วมคนเดิมได้ทำผลงานในสมรภูมิไม่ค่อยดีนักนะครับส่งผลให้ยูเครนตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบรัสเซียตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині. Це людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібний. Завдання для генерала Гнатова очевидно – знищувати окупанта і берегти, дуже важливо, якнайбільше життів наших воїнів.
По моему поручению
ส่วนศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ก็มีมติออกหมายจับเซอร์เกย์
займется необходимым министра обороны, министр обороны
ชอยกูอดีตรัฐมนตรีกลาโหมและวาเลรี
требования сегодняшнего дня
เกราซิมอฟอดีตเสนาธิการกองทัพรัสเซีย
требования занимаются организацией работы Федеральной службы.
ให้เหตุผลว่าทั้งคู่ได้ก่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติในยูเครนตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมปี 2022 ถึงวันที่ 9 มีนาคมปี 2023 โดยกรอบเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่รัสเซียโจมตีโรงไฟฟ้าหลายแห่งในยูเครนจนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ แต่โอกาสในการจับกุมชอยกูและเกราซิมอฟเป็นไปได้ยากมากครับคุณผู้ชม เนื่องจากรัสเซียไม่ได้เป็นสมาชิกของ ICC และไม่ยอมรับขอบเขตอำนาจศาลด้วย ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ICC ก็เคยออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามจากการลักพาตัวเด็กๆชาวยูเครนเช่นกันนะครับ ด้านโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียก็ออกมาวิจารณ์หมายจับของศาล ICC ว่าเป็นเรื่องไร้สาระและย้ำจุดยืนถึงการไม่ยอมรับขอบเขตอำนาจศาล ICC ของรัสเซียด้วยครับ